กับสวัสดีประจำวันอังคารที่ 11 มกราคม ปี 2565 กันด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนายซันโวกับช่อง นักดื่มริมเส้น วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมหยิบยกคัดมาเป็นแนวทางให้เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน 2 คู่นะครับ วันนี้จะเน้นไปที่บอลถ้วย 2 คู่เลย ยังไงเชิญเพื่อนๆเชิญรับชมต่อได้เลยครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลสเปนซุปเปอร์คัพนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา ตี 2บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีม เรอัลมาดริด พบ ทีม บาร์เซโลนา ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเนี่ยต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อจากราคาปอไปเป็นราคาครึ่งลูก ส่วนราคา1คูณ2ออสจาก 3.40 เนี่ยจะไหลไปเป็น 3.50 นะครับเพื่อนๆ ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับเพื่อนๆ ราคาไหลสูง ไปเป็นสูง 3 ลูก คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 36% นะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อ สกอร์ไหลสูง คู่แรก สันโวฟันธงไปที่ต่อทีมเจ้าบ้าน เรอัลมาดริด ได้เลยครับเพื่อนๆ คู่ที่ 2 ไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์โคปาอิตาลีนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา ตี 3บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่าง ทีม อินเตอร์มิลาน พบ ทีม ยูเวนตุส ราคาแฮนดิแคป เปิดมาที่ทีมอินเตอร์มิลานเนี่ยต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับเพื่อนๆราคาไหลต่อจากราคาปอ ไปเป็นราคาครึ่งควบลูก ด้านราคา1คูณ2ออสจาก 3.65 ไปเป็น 3.85 ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 2 ลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลสูงตามทรง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 27% นะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อ สกอร์ไหลสูง โอกาสเสมอ 27% คู่นี้ซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมเจ้าบ้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานได้เลยครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ ใครที่ชอบตัวเดียวเน้นๆซุปเปอร์ VIP ซันโว วันนี้เน้นไปที่คู่ที่ 2 ต่อทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานได้เลยครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีกลุ่มทรรศนะกลุ่มทีเด็ดซุปเปอร์ VIP สามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกับซันโวได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย กดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง ยังไงแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
Nope.
ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ